EditMeis Shop ร้านรับฟาร์มเกม Roblox สุดคูล เปิดให้บริการฟาร์มหลาย map ไม่ว่าจะเป็น map Blox Fruits RO GHOUL MAD City Shinobi Life ทู BOKU NO Roblox และอื่นๆอีกมากมาย งานดีงานไวไว้ใจ EditMeis Shop ท่านใดสนใจใช้บริการลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปนะครับ ร้าน Crystal Shop ร้านเติม Robux ระบบ ไอ ดี Pass และร้านรับฟาร์ม เปิดให้บริการผ่านแฟนเพจ Facebook และยังมีบริการกดผลกด game pass ใน map Blox Fruits ด้วย ท่านใดสนใจใช้บริการกับทางร้าน Crystal Shop สามารถติดต่อได้ที่ลิงก์แฟนเพจใต้คลิปเลยนะครับ ร้าน MARU Shop ร้านเติม Robux rate เจ็ดถึงเก้า เปิดให้บริการแล้วผ่านเว็บไซต์ มีทั้งระบบจอยกลุ่มและระบบ ไอ ดี Pass เติมง่ายรวดเร็วทันใจต้อง MARU Shop ท่านใดสนใจใช้บริการลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปนะครับ โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ในคลิปนี้เราก็อยู่กันในเกม Roblox Map Blox Fruits นะครับผมซึ่งในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาทดลองดูนะครับผมว่าผมจะสามารถแบกตัวเองลงดันได้หรือเปล่านะ ก็ตอนนี้นะครับผมมีผลแสงแล้วก็ผมจะแปลงร่างเป็นผลพระนะครับผม แล้วก็ผมก็จะกินผลแสงแล้วก็ผมก็จะลงดันแสงนะครับผมก็เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าผมจะสามารถแบกได้หรือเปล่านะ มันจะวาร์ปไปให้ทำ Evo Skill หรือเปล่านะครับผมไปเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ นี่นะครับผมก็จะซื้อดันแสงนะครับผม โอเค เดี๋ยวผมจะแปลงร่างเป็นผลพระก่อนนะครับ แล้วก็ใส่หมวกอ้าวไม่ใช่ใส่หมวก แล้วก็ใส่หมวกนะครับผมเปิดฮาคิ แล้วก็กินผลแสงนะครับ อ่ะกินเลย เรียบร้อยท่านผู้ชม เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมผมจะสามารถทำ อีโว ได้หรือเปล่านะครับ มาเรามาดูกัน โอเค มาแล้วนะครับ ถ้าแบกได้นี่ก็เยี่ยมเลยนะครับชึบ มา มา come on come on อุ้ย อุ้ย มาเยอะๆ มาเยอะๆ เอาอยู่ เอาอยู่ มา ออกมา ออกมา โอ๊ย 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 ชึบชึบอุ้ยอุ้ยอุ้ยโดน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 โอเคก็จบก่อนแรกแล้วนะครับ ก็ผมจะไม่ใช้ผลแสงบินแล้วกันเนอะ ชึบ ชึบชึบชึบ นะ ก็เป็นเกาะที่สองนะครับ ชึบชึบ โอ้ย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  โอ้ยอย่างเยอะอย่างเยอะ เติมเลือดรอเลยนะครับ วันนี้ วันนี้ อุ้ยอุ้ยยิงยิงยิงมาดิมาดิอยู่นี่ ชึบชึบ โอ้ยโอ้ย โอ้ย มา อุ้ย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  อ่ะตรงนี้ตัวหนึ่ง ชึบ มาลุย มา เฮ้ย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  อันนี้ โอ้ตรงนี้สามตัวเอ้ยขึ้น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 โอ้โห มา โอเคชุดที่สองมาแล้วนะครับ เฮ้ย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  โอ้ยโดนช็อตโดนช็อตโดนช็อตจังหวะนี้โยกก่อน โยกโยกอุ้ย อือหือ ชบชบชบ โอ้ย โอ้จบก่อนสามแล้วจะถึงไหมเนี่ยท่านผู้ชม อืม มา ชึบชึบ โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยมานี่มานี่ โอ้ยโอ้ยยิงจากข้างบนเหรอ มามาอุ้ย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  โอ้ย เจ็บเจ็บนะเจ็บนะ อุ้ยขึ้นก่อนขึ้นก่อน จังหวะนี้จังหวะนี้ขึ้นก่อน อือ มาล็อตสอง ล็อตสองกำลังมา ชึบ โอ้ยโดนช็อตโชคดีโดนช็อตข้างบน มา ยิงไม่โดนยิงไม่โดน อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้โหลอย ชึบ มา ชึบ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  อือ โอ้ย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  <laughs> โยกไปจังหวะนี้โยกไป อ่ะจบเกาะสี่แล้วเหรอทำไมไวจัง จบไวมาก มา เกาะสุดท้ายแล้วท่านผู้ชม เดี๋ยวผมก็จะยืนตรงนี้นะให้ เอ็น พี ซี มันมานะครับ เฮ้ย บอสกำลังจะสปอนนะครับ อุ้ย อืมอยู่นี่ อุ้ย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  อุ้ยอุ้ยไม่โดนไม่โดน จังหวะนี้ยังไงจังหวะนี้ยังไง ชึบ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 โยกไปโยกหลบดิจิตอล อุ้ยโดนแล้วโดน skill ใหญ่ อืม มานี่มาทางนี้โอ้ย โอ้ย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 มานี่มานี่ เปลี่ยนฝั่งบ้าง อืม ชึบ โอ้ยโดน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  อือหือ แรงนะเนี่ยแรงนะเนี่ยแอบแรงแอบแรง ชุบ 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 อือหือ อืม อืม ชึบชึบ โอ้ย อืมเหลือห้านาทีท่านผู้ชมจังหวะนี้ อืม โอ๊ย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  มานี่ มานี่ บอสจะตายละ ยังไงจังหวะนี้ โอ้ย ชึบชึบ เหลือห้านาที <laughs> เหลือห้านาที หลบกันหลบกัน หมดยัง เฮ้ย มันวาร์ปให้ท่านผู้ชม มันวาร์ปมาให้ awake ท่านผู้ชม โอ้ อย่างนี้ก็แบกได้ท่านผู้ชม ซื้อได้ไหม เอ้า ซื้อได้ครับ ง้อ นี่ก็ easy ดิ <laughs> โอเคท่านผู้ชม ก็สามารถนะครับผม สามารถทำ awake ได้นะครับผม แบกตัวเองลงดันนะครับผม ว้าว <laughs> ว้าว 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 <laughs> โอเค โอเคครับผม ก็เอาไว้แค่นี้แล้วกันนะครับผม สำหรับคลิปแบกตัวเองลงดันนะครับผม ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะฮะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆเนาะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะฮะ บ๊ายบาย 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 อืม
Of things we know.